อ่าเห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ฟิล์มกำลังวิ่งเข้าไปนะครับผม สวัสดีครับ ผมปุ้ย Mr.Puy นะครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการติดฟิล์มกระจกกันรอยให้กับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับผมดูกันนะครับว่ามันจะติดแบบไหนนะครับ วันนี้ผมก็จะติดกับ vivo นะครับ วาย ห้าสาม นี่นะครับ ก็นี่ก็เป็นฟิล์มที่ซื้อมานะครับ ก็ก็จะมีตัวฟิล์มนะครับ ให้นะครับ แล้วก็จะมีน้ำยาเช็ดนะครับทำความสะอาดแล้วก็ผ้าหนึ่งผืนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการติดกันเลยนะครับ ตอนแรกสำหรับใครที่ติดฟิล์มอยู่เก่าแล้วแต่ก็ก็ต้องแกะฟิล์มเก่าออกก่อนนะครับผมการแกะฟิล์มเก่าเราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมใช้ กระดาษแข็งๆนะครับ ค่อยๆแงะออกมานะครับ หน้าจอจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ เสร็จแล้วนะก็จะเหลือหน้าจอเปล่าๆนี่ครับผมเราก็ใช้นี่ครับผม น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอนะครับ ที่เขาแถมมาให้ นี่เลย ทำการทำความสะอาดก่อนนะครับ เมื่อเราเช็ดน้ำยาเสร็จแล้วเราก็ ใช้ผ้าเช็ดหน้าจอครับ ค่อยๆเช็ด โอเค ตอนนี้ เราก็เช็ดหน้าจอสะอาดเรียบร้อยแล้วครับผม เราต้องมั่นใจว่าหน้าจอเราสะอาดไม่มีรอยนิ้วมือแล้วก็ฝุ่นนะครับผม เราก็ทำการ ลอกฟิล์มออกนะครับ มันจะมีนี่นะครับ ค่อยๆลอกออกครับผม นี่ ออกมาแล้วนะครับผม เป็นฟิล์ม พลาสติกชั้นแรกนะครับ ลอกออก จากนั้นเราก็ เล็งนะครับผม เล็ง ที่หน้าจอของเราให้ได้นะครับ เมื่อเราเล็งตรงแล้วเราก็ทำการ ปล่อยลงเลยครับผม ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ฟิล์มกำลังวิ่งเข้าไปนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้านะครับ ค่อยๆไล่ฟองอากาศ นี่นะครับ ค่อยๆไล่ครับผม ไล่ครับ ไล่ฟองอากาศออกไปครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โห เป็นไงฮะ หน้าจอ ใสวิ่งวิ่งเลยนะครับผม ฟิล์มใหม่นะครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นสภาพฟิล์มเก่าที่แตกนะครับผม แกะออกก็เลยแตกลามไปใหญ่เลยนะครับ ทดลองติดเองดูได้นะครับผม ไม่ยากครับผม ทำเองได้ง่ายนิดเดียวนะครับผม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งด้านล่างนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ